เยอะมาก ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เข้ามาชมสดๆกันได้นะคะ โอ้ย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  <laughs> มาค่ะ ขอบคุณค่ะ ตั้งตัวไม่ทัน <laughs> ตั้งตัวไม่ทันเลยขึ้นได้แบบนี้ค่ะ สวัสดีจ้า สองล้อ มาดูสดๆเลย ที่นี่ที่ปลายนะคะ ปลายค่ะปลาย สวยงามมาก ยืนอยู่บนสะพานนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไม้สวัสดีค่ะ เยอะมากเลยค่ะ200-300 คนนะ น้ำไม่ลึกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆต้องมีคนมาคอยดุนออกจากข้าง ฝั่งนะคะ เยอะมากเคยเห็นแต่ใน YouTube ที่เขาลงนะคะ <laughs> นอนลากขาเลย <laughs> น่าสนุกมากค่ะ อู้อ้า เยอะมากค่ะ กลับมาข้างหน้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเศรษฐีสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้เราก็ กลับมาข้างหน้าทางนี้ นู่นค่ะ สองล้อก็สวัสดีเศรษฐีนะคะ มีแต่วัยรุ่นค่ะ พี่ๆเพื่อนๆวัยรุ่นเยอะมาก สวัสดีค่ะน้องออน ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ เยอะมากค่ะ เยอะมาก เอ้า เสียงอะไรแตก <laughs> นึกว่ายางรถแตก โอ้ย <laughs> รู้ค่ะ ก็ไหลไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่ากี่กิโลนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่รู้ว่ากี่กิโลค่ะ เยอะมาก โอ้น้ำขุ่นคลักนะคะทุกคน <laughs> น่าสนุกใช่ไหมใช่ใช่น่าสนุกมากน่าสนุกมาก น่าสนุกมาก ใช่ใช่เยอะกว่าเยอะกว่าเมื่อวันพุธนะคะ เยอะกว่าเมื่อวันพุธ เยอะกว่าเมื่อวันพุธ โอเค no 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 ชอบ <laughs> อู้บางฟาด <laughs> เอาจะตกเด้อหมุนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หมุนนะคะ ถ้าตกก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลองน้ำนะคะ ดูเขาก็จะไปอยู่ตรงโน้นกันนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆค่ะ พรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะทุกคนพรุ่งนี้ก็กลับเข้ากรุงเทพนะคะ เพราะว่า คืน วันศุกร์หน้านะคะวันศุกร์หน้าก็ ขึ้นเครื่องกลับเดนมาร์กนะคะทุกคน พี่ๆเพื่อนๆรอก่อนนะคะที่แอร์ยังไม่ได้ไปหานะคะ เดี๋ยวกลับไปบ้านตามทุกคนค่ะไปหาทุกคนนะคะ ก็เห็นว่าใครมาไม่มานะคะพี่ๆเพื่อนๆ แอดก็จะไปให้ค่ะทุกคนเลย เดี๋ยวตาม ทุกคนเลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะไปโน่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีก ที่หนึ่งนะคะทุกคน ไม่ใช่ที่แอดอยู่ เขาก็จะโค้ง กอไผ่โน่นโค้งไปโน่นนะคะ ไปค่ะ สาวๆมีแต่สวยๆนะคะทุกคน มีแต่คนน่ารักค่ะ เด็กวัยรุ่นเยอะค่ะโอ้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  อันนี้ ค่ะ สนุก พี่น้องบ้านเรานี่ไอ้นั่นกัญชาเปิดโอ้โหเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยเปิดมากค่ะ เดินไปทางไหนเหม็นกุ้มหวัดดีค่ะยายส้มตาเอ๋หวัดดีนะคะ สนุกมากเลย จบละโน่นเข้าไป ขึ้นฝั่งตรงไหนไม่รู้ สองล้อก็ยายส้มบ๊ายบายนะคะ ยายส้มก็หวัดดีจ้าสองล้อเศรษฐีก็หวัดดีค่ะยายส้มลิงจักจักรักจริงๆนะคะ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าขึ้นเครื่องกี่โมงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะรู้ค่ะ นะคะยายส้มพรุ่งนี้ถึงจะรู้เดี๋ยวไปถึงสนามบิน เชียงใหม่แล้วก็ เดี๋ยวจะโทรบอกอีกทีนะคะว่าให้มารับกี่โมง หึ อะไร เสียงอะไร เราเดินเข้าไปในนั้นเหรอไม่ใช่มั้ง ตกใจอะ พี่ไม้สบายดีนะคะพี่ไม้คิดถึงนะคะคิดถึงทุกคนค่ะคิดถึงทุกคนที่ไม่ได้ไปหานะคะ ไม่ใช่ว่าลืมนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าลืมนะคะเพราะว่า มันมีเครื่องเดียวจริงๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปหาใครนะคะ ไปแต่ไปไม่ครบนะคะไปไม่ครบนะคะไม่ได้ไปหาทุกคน กลับเดนมาร์กค่ะถึงจะได้ไปหานะคะ ติ๊กไว้อยู่ติ๊กไว้อยู่ เห็นไหมคะมันเป็นบังกะโลเล็กๆนะคะทุกคนที่นี่ เป็นบังกะโลห้องเดียวห้องเดียวนะคะ ดีมากดีมาก บรรยากาศดีมีคลองน้ำ ก็ ต้นไม้สวยๆ อาหารก็ไม่แพงค่ะอาหารก็ไม่แพง แต่คนรู้จักก็คืนละ800นะคะเนี่ยอย่างบ้านเนี้ย ถ้าไม่รู้จักเป็นแขกจรก็คืนละ1,000ก็เดินไปในนี้ เดินข้ามสะพานนี้ไปก็ ร้านอาหารทั้งนั้นค่ะเห็นไหม นั่งกินชิวๆนะคะ แอดก็ขอลงคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพามาชมต้นดอกไม้ ลงแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เห็นไหมคะดอกไม้สวยๆ นี่ดูดอกนี้ดูดอกนี้ นี่ดูดอกนี้ สวยมากเลยชอบเนี่ย นี่
Very productive and successful day.
สวยมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะ
See that?
Cunts.
That's what it creates.